อู้อู้ อุ้ยหนูหนูหนู นี่ อุ้ย ตายแล้ว สวัสดีครับพบกับ DooiduY Story นะครับวันนี้ DooiduY Story จะพาทุกท่านมา ดูบ่วงที่เราใส่ไว้ ประมาณ เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับยังไม่ได้ย้ายยังไม่ได้ไปไหนเพราะว่ายังไม่มีที่ใหม่ ใส่ก็เลย อ่า เอาไว้ที่เดิมก่อน ก็ คลิปที่แล้วก็ได้หนูน้อยไปตัวหนึ่ง เพราะว่า หนูใหญ่นี่มีรอยเขา น่าจะใส่ไปหมดแล้วนะครับ น่าจะเหลือแต่หนู ตัวเล็กๆละ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาที่ใหม่ได้เราค่อยย้าย บางที หนูใหญ่มันก็มาทีหลังนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับไปดูกันเลยปะ นี่ก็ ใช่ครับ เราไม่ต้องดูข้างในก็ได้ แค่เห็น จุดเราใส่ก็พอละเพราะว่าถ้าโดนหนูนี่ เดี๋ยวก็จะได้ยินเสียงร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊ก อ่านี่น่าจะ ไม่มีครับทางมัน เขาน่าจะเพิ่งใส่ไปนะครับเพราะว่าตอนผมมาเนี่ย ทางของหนูเนี่ยยัง เงาเงาใหม่ๆอยู่เลยครับแต่ตอนนี้หญ้าเริ่มขึ้นละแสดงว่า แสดงว่า หนู ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ปกติถ้าหนูวิ่งเนี่ยเขาจะกัด กัดทางวิ่งของเขาเนี่ยให้ โล่งเลยนะครับแล้วก็เงาเงาเลย นี่คิดว่าจะ ไม่มีแล้ว นี่ รูนี่สวยมากเลยนะครับแต่ว่าก็ มีใบไม้หล่นๆทับนะเดี๋ยว ถ้าหาที่ใหม่ใส่ได้ค่อย ค่อยย้ายที่นะครับอันนี้ ยังหาที่ใหม่ใส่ไม่ได้ ก็ ใส่ที่เดิมไปก่อน นี่ ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเสียงเลย บ่วงก็ ยังดูดีทุกอันเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนี่เป็น รอบดักปลาของชาวบ้านครับ คราวที่แล้วใส่บ่วงไว้ ตรงนี้ ปรากฏว่าหายทั้งบ่วง มีรอยหนูกัดนะครับน่าหนูก็น่าจะหายไปด้วยกัน เขาน่าจะมา อ่า เก็บปลาในนี้แล้วเขาได้ยินเสียงเขาก็เลย เอาหนูของเราไปด้วยนะครับ มาดู บ่วงอีกฝั่งหนึ่งว่าจะมี ตัวไหม โอ้ยได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว นี่โอ้ย โอ้ยหนูน้อย หนูน้อยอีกแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ยตายเลยนะ โอ้ย ทำจนบ่วงจะขาดโอ้ย เป็นลูกหนู เป็นลูกหนู เอาไปไงวะ โอ้ตรงนี้น้ำเยอะเลย เดี๋ยวเราเอาไป เก็บตรงที่ไม่มีน้ำครับ ลูกหนูน้อย บอกแล้วว่าแถวนี้มีแต่ลูกหนู เหลือแต่ลูกแล้วนะครับ พ่อกับแม่สงสัย โดนเอาไป กินหมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงวะ ไม่มีมือด้วยถือกล้องเดี๋ยวเอาขาหนีบกล้องไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจับ กดคอเข้าไว้ อุ้ย ชับ โอ้อันนี้เล็กกว่าวันก่อนอีก ตัวเล็กมากเลย เป็นจริงลิงแต่ เราก็เอาไปนะครับไม่ทิ้งไว้ พวกนี้มันทำลาย พืชผล นี่วันนี้เอาถุงอันนี้มา ใส่เข้าไป เขาไม่กัดนะนี่เขา อันนี้เขายังไม่ตายนะครับเขาสลบเฉยๆตัวเล็กแบบนี้หลายคนก็ ทุกวันนี้มี ธุรกิจเลี้ยงหนูพุกหนูนานะครับ หลายคนก็เอาไปเลี้ยง ไม่ได้เอาไปกินนะครับแต่ของผมนี่ เอาไปกิน ยังไงก็ต้องกิน เพราะว่าเอาไว้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ครับฝั่งนี้ก็ เดินดูหมดแล้วนะครับได้หนู น้อย <laughs> กระจิ้งเดียวมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ ไปดูอีกฝั่งนะครับยังเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปดอัน เราไปดูกัน ว่า จะหมานไหม ไปฝั่งนี้ที่ใส่นี่เป็นสระนะครับปกติคือถ้าเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยหนูเขาจะวิ่ง หาน้ำนะครับเพราะว่าน้ำในนาก็จะเริ่ม แห้งลง เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ในสระเพราะว่า หนูเขาจะมารวมๆกัน หาน้ำกินนะครับ แต่ว่าตรงนี้อันตรายหน่อย ตรงหลักทุกหลัก มีเจ้าถิ่นนั่นก็คือ แตนนะครับอย่าเข้าไปใกล้มันโดน ทักทาย หนึ่งปูดสองปูดคราวที่แล้วมาเดินดูลืมดูนะครับ โดนไปสองตุ๊บ ปวดมากเลยนะเดี๋ยว มาเดินบ่วงบ่วงเดี๋ยวนี้ใส่ประมาณสี่อันเองครับไม่ใส่เยอะ <coughs> ว่าจะหมานไหม มีลูกเขาหากินครับ นี่ มาดูกัน อู้ อู้ อุ้ยหนูหนูหนู อืม อุ้ย ตายแล้ว ตั้งแต่ตอนไหนวะ โอ้ กัดบ่วงน่าจะโดนตั้งแต่เมื่อคืนครับ โดน ใส่อันนี้ใส่ตรงปากรูเลยนะครับ นี่ นี่ ใส่ตรงปากรูเลย โอ้ เดี๋ยวผมกันยากก่อน ตายแล้ว โอ้ โอ้เป็นหนูหนูหางด้วน โอ้ โดนช่วงเอวนะครับรัดเอวเลยตายนะครับ ปกติรัดคอนี่บ่วง ของผมนี่ หนูไม่ตายนะครับอันนี้เริ่มแข็งแล้วน่าจะ ยังได้อยู่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะครับ หนูตัวผู้ด้วยโอ้ไข่ใหญ่มาก นี่จูมัน ตัวใหญ่ โอ้ กัดบ่วงพังเลย กัดบ่วงขาดหมดเลยนะครับ ลวดเบี้ยวหมดเลย โอ้โห โอ้ ตัวที่สองนะครับตัวใหญ่ตัวที่สองของปี เทียบกับแขนโอ้ย ขนาดนี้เลย มันจะเพิ่งตายไม่ตายยังไม่นาน แข็งแข็งอยู่เลย โอ้มันมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวดูอันต่อไปก่อน อันอันนี้ไม่โดนครับ อันนี้ก็ใส่ปากรูครับมันมันที่ใส่ปากรูเพราะว่าเขาไม่มีไม่มีทางวิ่งของเขานะครับเพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเหยียบหมดแต่ว่าปากรูเขาเนี่ย สะอาดมากครับก็ ถ้าเป็นแบบนี้ใส่ได้นะครับ ปากรูแบบนี้ จะวิ่ง ก็จะโดน แบบนี้ ตัวใหญ่ ดูหางดูหาง ดูหางกับนิ้วชี้นะครับเท่ากันเลย หมานแล้วหมานแล้ว เดี๋ยวยังเหลืออีกประมาณสี่ห้านะครับเดี๋ยวเรา ไปดูก่อน เอาใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พามาดูบ่วงหนูก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช็คดูแล้ว ได้หนูมา หนึ่งตัว เพราะว่าไอ ตัวน้อยๆของเรา มัดปากถุงไม่ดี วางไว้แล้วหนูมัน วิ่งออกไปนะครับ เรามุดเข้าไปในรูจับไม่ทันก็เลย เหลือหนูแค่ ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรถือว่าหมานอยู่ ตัวใหญ่ วันนี้ก็ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงนะเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับ มีข้อแนะนำ ความคิดเห็นพูดคุยอะไรกัน คอมเมนต์มา ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมของทุกท่านวันนี้ก็ สวัสดีครับ